เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับเราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับผมราคาเบาๆคุ้มค่าน่าใช้นะครับคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับเชฟโรเลตปี 2008 นะครับผม ราคา 75,000 บาทเท่านั้นครับรถคันนี้พร้อมใช้งานเลยครับผมเจ้าของขายเพราะจะเปลี่ยนรถใหม่นะครับ รถมือเดียวนะครับผมมือเดียวออกห้างนะครับคันนี้นะครับไมล์แค่แสนกว่าโลครับผมช่วงล่างสภาพดีเลยนะครับผม เครื่องดีปกติไม่มีปัญหาใดๆนะครับรถยังสวยอยู่เลยนะครับผม ใครกำลังหารถแวนรถครอบครัวคันนี้ก็โอเคเลยนะครับเจ้าของขายเองนะครับผม ราคาเหมือนแบ่งกันใช้นะครับ 75,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมพิกัดดูรถอยู่ที่เรียบคลองประปานะครับ เบาะก็ยังสวยครับผมภายในสีสันก็มีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับตามกันชนนะครับผมแต่โดยรวมแล้วไม่น่าเกลียดนะครับ ภายในยังสวยครับผมเกียร์ออโต้นะครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานครับผม รถปี 2008 นะครับผมรถปียังใหม่อยู่นะครับคุ้มค่าน่าใช้ครับคันนี้ ห้องเครื่องสวยๆนะครับเรียบๆไม่มีริ้วรอยกันชนหนักนะครับ ถ้าสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิงสาระความรู้เรื่องแปลกเรื่องหลอนรอบโลกอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกันแล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน